นี่ครับก็สำหรับผมไหมครับ โอ้ ขอโทษที ก็คือ <coughs> วันนี้มันช่วงอากาศหนาว ผมเลยกินเผ็ดใช่ไหม อื้อหือ ปากผมแดงหมด โอเค โอเค ก็นี่ครับ ก็สำหรับไมค์ครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกเลยว่าวันนี้ผมสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมทำข้อสอบได้มากเลยนะครับ ต้องขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กำลังใจกับผมที่ผมจนทำข้อสอบได้นะครับ ก็คือว่าช่วงนี้ผมจะมาบอกประกาศเลยว่า ตอนนี้หน้าหนาวเริ่มเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็คือนะดู ก็คือตอนนี้ตอนกลางคืนนะครับเพื่อน ก็คือตอนนี้เท่าไหร่นะ ประมาณสัก 2 ทุ่มนะ เฮ้ย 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 ไม่น่าได้ดิ ก็คือมาสัก 1 ทุ่มครึ่งนะ ก็คืออะไรนะ เป็น 1 ทุ่มแหละ 1 ทุ่ม 30 โอเค คืออากาศหนาวใช่ไหม ความรู้สึกตอนผมก็คือบอกเลยนะว่า หนาวจริงๆ เลย ก็คือเช้านี้ใช่ไหม ตอนเช้าก็หนาว ตื่นขึ้นมาก็หนาว อากาศหนาวๆ เลยเนาะ แบบเนี้ย แต่ว่าผมนะ ผมยังพอลุกได้ครับ แต่มันไม่ได้หนาวเหมือนกับตอนอยู่เมืองนอกนะครับ โอเค ก็คือนะ ตอนนี้ขนาดตอนสายๆ นะ สายๆ 10 โมง 11 โมง มันก็ยังหนาวอยู่ดีครับเพื่อนๆ ก็คือนะที่บ้านผมนะเนี่ย ตอนเนี้ยบ้านผมตอนเนี้ยผมอยู่บ้านนะ ก็คือนะครับ ผมมีวิธีแก้ปัญหารู้ไหม ทุกคนรู้ไหมครับว่าเราจะแก้ปัญหากันยังไงนะครับ ก็คือนะ ก็คือเราก็ต้องเวลานอนนะ ตอนกลางคืนไม่ต้องเปิดแอร์นะ ถ้าเกิดเปิดแอร์ก็คือว่ามันยิ่งทำให้เราเย็นใช่ไหมล่ะ อากาศหนาวๆ แบบนี้ก็ยิ่งทำให้เราหนาวไปใหญ่แบบนี้ ก็คือเราสามารถเปิดตอนหน้าร้อนแบบนี้ ส่วนหน้าฝนอากาศก็เย็นเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ก็คือนะ นี่อากาศหนาวแล้วนะครับ ส่วนวิธีที่สองครับก็คือนะ วิธีถัดไปก็ให้กินเผ็ด เผ็ดๆ นะครับ แต่ว่าไม่ต้องจำเป็นต้องกินเผ็ดมากๆ นะครับ ไม่ต้องฝืนกินเผ็ดมากๆ นะ กินเผ็ดตามพอประมาณนะครับ ถ้าเกิดหนาวจนทนไม่ไหวเนี่ย ถ้าเกิดหนาวมากแบบนี้นะครับ ก็กินเผ็ดได้นะครับ หรือว่ากินของอะไรร้อนๆ อุ่นๆ จำพวกซุป น้ำร้อนน้ำอุ่นๆ อะไรแบบนี้ จำพวกชา พวกโกโก้แบบนี้ ก็คือว่าโกโก้เนี่ยเขานิยมดื่มกันตอนหน้าหนาวนะเพื่อนๆ โกโก้อะ คือทุกคนรู้ก็คงรู้จักโกโก้แหละ ผมก็ลองกินบ้างนะครับ ลองเฮอบ้างนะครับ โอเค เฮอรู้ไหมคืออะไร ไม่ใช่ว่าเธอนะ มันเป็นภาษาจีนนะ ก็คือเฮอก็คือว่ามันแปลว่าดื่มไงครับเพื่อนๆ จากนั้นนะ ก็คือผมบอกเลย แล้วละวิธีต่อไปก็คือนะ ให้ใส่เสื้อกันหนาวนะครับ ใส่เสื้อกันหนาวเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดหนาวที่หัวก็มันก็จะมีฮู้ดนะ ให้ใส่ฮู้ดอะไรแบบเนี้ย ใส่ฮู้ด ฮู้ด มันจะมีฮู้ดให้นะครับ คือนะ โอเค ส่วนทางด้านผู้ใหญ่นะครับ ถ้าเกิดหนาวมาก ถ้าเกิดหนาวที่หน้าให้ไว้เคราเลยนะครับ ให้ไว้เคราเลย ก็เหมือนกับที่ฝรั่งเขาทำกันนะครับ ก็คือว่าที่ประเทศนอกครับ ก็พวกฝรั่งอ่ะ ประเทศของเขาอากาศหนาวใช่ไหม ก็คือนะ เขาก็เลยต้องไว้เคราเพื่อให้มันดูอบอุ่นขึ้นนะ ก็เหมือนกับที่ว่าเราไปที่สวนสนุกอะสวนสนุกในไทยจำพวก Dream World Harborland ที่ว่าจำพวกโซนหิมะแบบเนี้ยมันก็หนาวไงหนาวหนาวหนาวจน หน้าแบบว่าแห้งๆแบบเนี้ยที่ว่ามันจะเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดแบบเนี้ย ก็คือนะ บอกเลยว่ามันหนาวที่หน้าจริงๆนะ ถ้าเป็นฝรั่งมันจะหนาวกว่านี้อีกนะเพื่อนๆ โอเค เอาละวิธีต่อไปนะ ถ้าเราจะเปิดแอร์ใช่ไหม คือว่าเราต้องเบาแอร์แบบเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ขอโทษทีไม่ใช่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 ก็คือนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดอากาศหนาวมากใช่ไหมขนาดไม่ได้เปิดแอร์ใช่ไหมก็หลีกเลี่ยงการเปิดแอร์แทนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดหนาวหนาวมากจนต้องห่มผ้าห่มพัดลมก็ไม่ต้องเปิดนะ พัดลมก็ทำให้เราเย็นเหมือนกันนะยิ่งหนาวไปใหญ่เลยครับเพื่อนๆโอเค แล้วก็ที่ว่าบอกนะเหตุผลที่ว่าผมบอกว่าแก้ปัญหาด้วยการกินอะไรเผ็ดๆแบบนี้คือว่านะ ก็คือเป็นวิธีที่ผมอะเคยทำมาแล้วนะครับ มันได้ผลจริงๆนะครับก็คือนะ คือจำพวกเราจะเหมือนกับว่าเราต้องการแบบว่าจะกินอะไรเนี่ยจำพวกขนมแบบเผ็ดๆแบบเนี้ยจำพวกก๋วยเตี๋ยวมาม่าข้าวต้มแบบเนี้ยส่วนข้าวต้มนะ ก็มันก็ดูจะดีกว่านะเพื่อนๆข้าวต้มอะข้าวต้มมันก็จะร้อนๆแบบเนี้ยทำให้เราอบอุ่นได้ ถ้าทุกคนไม่เชื่อผมก็ลองมาทำดูนะครับ มันอาจจะช่วยได้นะครับ โอเค งั้นก็ขอแค่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าบ้านใครหนาว หนาวก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ก็คือว่า บ้านใครหนาว มากก็บอกมาด้วย ก็คือว่าส่วนทางภาคเหนือนะ ทางเป่ยเปียนนะใช่ไหม มันก็จะ เหินเลิงเลยอะ เหินเลิงมากเลย เหินเลิงก็ภาษาจีนคือว่าหนาวมาก ก็คือส่วนใหญ่ภาคเหนือมันก็จะอากาศหนาวใช่ไหมเออ แต่ดีนะเนี่ยบ้านผมไม่ได้อยู่ติดภูเขานั่นเนี่ย ไม่งั้นเนี่ยมันจะหนาวไปกว่านี้อีกเลยนะครับ ก็ยังพอได้อยู่นะครับ แต่ผมโตไปเนี่ยผมว่าผมไว้เคราดีกว่าไหมเวลาตอนอากาศหนาวๆอะ ทั้งหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวแบบเนี้ย โอเค กันก็ขอแค่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ช่อง Royaekmai channel หลังจีด้วยนะครับ แล้วก็เซียเซียไทยก็อย่าทุกคนด้วยนะครับ ใจเจียนสวัสดีครับ